ขอรายงาน ข่าวเมื่อคืนนี้ข่าวใหญ่จากอเมริกา มี การยิง ประชาชน ที่ใหญ่ที่สุดคือจำนวนผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดที่เมืองลาสเวกัสนะฮะเมื่อคืนนี้วันอาทิตย์ ก็มีชาย คนที่ยิงเนี่ยฮะชื่อ สตีเฟนแพดด็อกนะครับอายุ 64 คน ได้ยิงโดยใช้อาวุธปืน ที่สามารถเรียกว่าปืนที่มี กำลังที่จะยิงคนได้มากๆจำนวนกระสุนเนี่ยนะครับ มีหลาย ปืนหลายกระบอกเลยได้ยิงลงมาจาก ชั้นที่ 32 ของโรงแรม แมนดาเลเบย์นะฮะ ที่ยิงไปนี่คือตอนนั้นเขากำลังมี คอนเสิร์ตนะครับ Country Music Concert คือเป็นคอนเสิร์ตวงเป็นศิลปิน ลูกทุ่งนะฮะ Country Music ยิงลงมาทำให้ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 50 คนนะฮะ ที่ได้ confirm ตอนนี้อย่างน้อย 50 คนอาจจะเสียชีวิตมากกว่านั้นแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ 400 คน ถือว่าเป็นการยิงครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมาในประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับในช่วง100 ปีที่ผ่านมานะฮะ ทีนี้เหตุผลที่นายสตีเฟนเนี่ยนะฮะอายุ 64 ปีนะครับ เป็นพลเมืองของเมือง ลาสเวกัสนะฮะได้ลงมาทำการยิงตอนนี้แล้วก็ พอตำรวจขึ้นไปที่ห้องของเขาคือห้องที่ 32 นะฮะชั้นบนเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการ ยิงตัวเองเสียชีวิตไปนะฮะก็เลยไม่ทราบว่าสาเหตุทำไมว่า เขาถึงมีความโกรธแค้นอะไรหรือว่า มีความเครียดอะไรยังไงที่ พยายามจะยิงให้คนให้มากผมว่าก็คงกะยิงให้คนตายเป็นร้อยๆเลยนะฮะอันนี้น่ากลัวมากเลย แล้วนี้ก็จะสร้าง ในอเมริกานะฮะถ้าเผื่อ ท่านผู้ฟังไม่ทราบเขามีกฎหมายให้ประชาชนเนี่ยสามารถซื้อปืนได้นะฮะ แล้วบางรัฐเช่นรัฐนิวยอร์กเนี่ยฮะไม่ใช่นิวยอร์กนะฮะรัฐ เท็กซัสเนี่ย ประชาชนก็สามารถที่จะ พกพาอาวุธปืนไปสถานที่ต่างๆได้นะฮะแต่ผมไม่ทราบว่าจะต้องมีใบอนุญาตหรือเปล่านะฮะซึ่งก็เป็นกฎหมายที่เรียกว่ายังให้ความ จะว่ารุนแรงหรือยังให้โอกาสประชาชนเนี่ยนะฮะ ซื้ออาวุธปืนแล้วบางคนก็มีอาวุธปืนได้หลายหลายกระบอกด้วยนะฮะเหตุผลก็คือจากสมัยก่อนนะสมัยที่ อังกฤษยัง คือหลังจากที่ได้อิสรภาพจากอังกฤษมานะฮะ อันนี้คร่าวๆผมยังไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเป็นช่วงที่เขามีสงครามการเมืองด้วย ผมไม่ทราบว่ากฎหมายที่ให้คนอเมริกันเนี่ย มีอาวุธปืนอยู่ในครอบครองเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แต่มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็มีการต่อสู้กัน เพราะว่าเวลาทุกครั้งที่เกิด การยิงขึ้นมาเนี่ยนะคนตายเยอะๆก็จะมีคน ขึ้นมารวมทั้งรัฐบาลด้วยพยายามจะเปลี่ยนกฎหมาย คือก็มีการเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆเพราะแต่ก่อนเนี่ยอาวุธปืน จะมีความรุนแรงมากกว่านี้ สามารถเป็นปืน automatic อะไรนี่ที่สามารถยิงได้ที่เยอะๆนะฮะ ก็มีการเรียกว่าห้าม ไม่ให้คน ซื้ออาวุธประเภทร้ายแรงพวกนี้มานะฮะอาวุธสงครามอะไรเป็นต้นนะครับ ทีนี้ก็ ในประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ เมื่อกี้นะฮะก็ได้ขึ้นมากล่าวกับประเทศอเมริกาแสดงความเสียใจแล้วก็ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดมาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ปีศาจร้ายจริงๆ เหตุการณ์ที่คนที่ทำนี่เหมือนกับปีศาจจริงๆนะเป็น evil อะไรทำนองนี้นะฮะ แต่ยังไงก็ยังไม่ทราบว่าเหตุผลว่าที่เขาทำนี่คืออะไรอาจส่วนมากนะฮะตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นผู้ก่อคนที่ทำเนี่ยอาจจะเป็นหัวรุนแรงทางด้านศาสนาหรืออะไรทำนองนี้นะฮะ แต่ ดูจากชื่อนี่ก็เป็นคือแปลกฮะเป็นคนที่อายุ 64 แล้วอายุมากแล้วนะฮะ เพราะปกตินี่จะเป็นคนอายุที่อายุยังน้อยกว่านี้นะฮะที่ มีการยิงอะไรขึ้นมานะฮะ หลายๆคนคือเขาเรียก mass shooting ก็คือกะจะ ยิงให้คนตายเป็นจำนวนมากนะฮะ mass shooting ยังไงก็แล้วแต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นที่เศร้าสลดแล้วก็เป็นที่ จะทำให้เมืองลาสเวกัสนี่ก็จะต้องมีวิธีการรักษาความปลอดภัยให้มากกว่านี้ อาจจะต้องมีการตรวจ กระเป๋าของผู้เดินทาง คือผู้ที่มาพักที่เมืองลาสเวกัสนะฮะให้มากขึ้น นะครับ คือ ผมคิดว่าตอนแรกว่าคนยิงเนี่ยนายสตีเฟนเนี่ยอยู่ ในคอนเสิร์ตด้วยนะฮะแต่ไม่ใช่นะฮะเขาอยู่จากโรงแรมเขาชั้นที่ 32แล้วยิงลงมานะฮะ ก็ได้มีการวางแผนมาเต็มที่ แล้วก็พอตำรวจไปถึงนี่เขาก็ได้ยิงตัวเองก็ตายนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเผื่อ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมผมก็จะเรียนมานะครับ นั้นยังไงแค่นี้ก่อนนะครับ